สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้มีรถแนะนำสองคันนะครับ คันแรกเป็นยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะครับ คันนี้ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางสวยๆเลย ทั้งสี่เส้น คันนี้ตามสภาพก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ครับ ตัวรถใบดันกับโรตารี่นะครับ เดี๋ยวคันต่อไปเป็น ฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ เป็นเสื้อลายนะครับ เกียร์จะเป็น เกียร์ เอฟ เอ นะครับ ช่องหน้าต่างใหญ่นะครับ ท้ายก็ หกพันหกร้อย นะครับ เครื่องเต็มนะครับ มีเล่มทะเบียนครบนะครับคันนี้ <coughs> อุปกรณ์ใบดันแล้วก็ผาน ผานจะเป็นของ ซี เอ็ม ที นะครับ ผัน ผันห้า ผันห้า ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที นะครับตัวนี้ มาดูคันนี้ก่อนนะครับ คันนี้ยางดีนะครับ เครื่องก็พอใช้งานได้นะครับ ด้านหน้าขึ้นลงปกตินะครับ หางหลังขึ้นช้าเล็กน้อยนะครับ ช้าไม่ช้าไม่ถือว่าช้ามากนะครับ พอได้อยู่ โรตารี่ฟันก็ยัง พอมีอยู่นะครับ ฟันเยอะอยู่ ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ยันมา สี่สิบห้า แรงนะครับตัวนี้ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ แปด อ่า เก้าเกียร์เดินหน้า เก้าเกียร์ถอยหลังนะครับ โฟร์วีลขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ยางหลังสภาพใหม่เลยนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหน้าก็ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ฟันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับโรตารี่ ท้ายรถก็ไม่มีรั่วซึมนะครับ ยางสวยนะครับ ปืนไฟออกครบนะครับ ไฟหน้าติดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มีรั่วซึมก็จะมี กระบอกช่วยเลี้ยวนะครับ ที่หนึ่งนะครับ ซีลล้อซีลไหลแห้งดีอยู่นะครับใต้ท้องก็แห้งนะครับ เครื่องยังไม่มีไอนะครับ หม้อน้ำก็ปกตินะครับ ล้อแน่นนะครับ โฟวินแน่นนะครับ ลูกปืนล้อแน่น ฝั่งนี้ก็ลูกปืนแน่นนะครับ จะมีซึมกระบอกช่วยเลี้ยวนะครับ ที่เดียวนะครับ ยางหลังก็สวยนะครับไอ้ สีก็อันนี้โดนสเปรย์สีดำมานะครับ ข้างในก็สีดีอยู่นะครับ มีซึมซึมท้ายนิดนึงนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับคันนี้ มาดู ฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้ตัวเต็มเสื้อลาย เต็มทะเบียนครบนะครับ ใบดันกับผ่านห้า ซี เอ็ม ที นะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ ด้านหน้าก็ขึ้นขึ้นลงปกตินะครับ ก็ ขึ้นลงปกตินะครับ ดินแข็งมากนะครับ ขนาดรถฟอร์ดก็ยังไม่ค่อยเข้า <laughs> ถ้าเอาไปไถปกติเข้าสบายนะครับ อันนี้มัน ดินแข็งสักหน่อย รุ่นนี้เป็นแปดเกียร์เดินหน้านะครับไอ้สองเกียร์ถอยนะครับ คันนี้ตามสภาพ สองแสน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ ราคาก็ต่อรองได้ลดได้บ้างนะครับ จัดส่งฟรีให้สามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ส่วนต่อ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ใครหาไปทำไร่ดันดินนะครับ รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันดูนะครับ ฐานก็ใบเต็มทั้งห้าใบนะครับ มีคัดท้ายไม่ค่อยสวยที่เรียงนะครับ ซีลล้อหลังไม่มีรั่วนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมา กองก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เกียร์เป็น เอฟ เอ นะครับ ช่องหน้าต่างใหญ่ หม้อน้ำปกตินะครับ เครื่องก็พลอยได้นะครับแรงดีอยู่ มีซีลกระบอกหน้า ซึมเล็กน้อยกับ ตัว ปั๊มน้ำมันน่าจะเต็มน้ำมัน หยดออกมา อันนี้ ท่อระบายไอนะครับ โดยรวมเครื่องยังแรงดีอยู่ใช้ได้อีกนานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวดับเครื่องนี้ ดับเครื่องให้หน่อย ดับเครื่องไม่ต้องเอาหางลงดับ ดับเครื่องดับเครื่อง ได้ ไหม เดี๋ยวดับเครื่องให้ดูนะครับว่าหางตกไหม หางตกเล็กน้อยนะครับ ลั่น ครับ โอเคนะครับคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทต่อรองได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวัสดีครับ